เฮ้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่าเฮ้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์บ้าง เฮ้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่าเฮ้เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์บ้าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็คือดิฉันเองค่ะสับ like a bird like a like a like a วันนี้นะคะดิฉันก็จะมา reaction นะคะในส่วนของเพลงที่เรียกได้ว่าร้อนแรงและมาแรงมากๆนะคะในตอนนี้นั่นก็คือเพลงอย่านะคะของคุณแม่ pimrypie นั่นเองมีหลายคนนะคะ request มาอยากจะให้มา react กันนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จัดให้เลยค่ะเดี๋ยวไปเริ่มต้นเลยดีกว่านะคะ
ใส่มา
เลอะ
ใส่มา
ใส่มา
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใส่มา อู้
ใส่มา
ชุด
ใส่มา ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
<laughs> อู้ฉากสวย
ด่ากันไปก็ไม่แคร์นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ
เลิศ
fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันน้ามันโนแรงแบบฉันในชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาบอกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะอีโด
เลิศ ตัช อู้ <laughs> อีดอก
อย่านะคะอย่านะคะ
อู้สวย MV แบบอินเตอร์มาก
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เลิศนะ
อย่านะคะอย่านะคะ
ชุดแดนเซอร์ก็สวย
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกรถพังพังเชิดเชิดพูมพูมสารแหน่สิจ้ะพูด
เลิศ
ด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหมลูกได้มาเยอะแต่กูทำบุญมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนนะมึงกล้าไหมเงินในบัญชีกูมี100
เลิศ
ล้านตั้งแต่25แล้วเห็นหน้ากูสวยอันแน่นอนกันหน้าที่5แล้ว
นาทีละ
ด่ากันไปก็ไม่แคร์นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ
เลิศ
fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เปิดไรก็มันน้ามันโนแรงแบบ
เน่สไตล์แบบ
ฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาบอกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะแต่กูด่ากลับนะอีโน
international school ตาสตาช ตาสตาช ชอบ
อย่านะคะอย่านะคะ
อู้หูขา
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เลิศ
อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกไม่มีใครจะรู้จักกูเข้าใจกูเท่าตัวกูหรอกความเจ็บช้ำผ่านมาหมดแล้วคงไม่ต้องให้ใครมาบอกกูล้มลุกคลุกคลานมาจนกางเกงเปิดเก็บแรงกำลังใจให้ตัวมึงเองเหอะชีวิตกระทืบแต่กูไม่ตายความเจ็บนี่แหละที่สร้าง
อู้ชุดนี้สวย ชอบ อู้ อินเตอร์มาก
pimrypie
รอด
ด่ากันไปก็ไม่แคร์นะคะคนอย่างฉันไม่เคยคิดโซโซ
<laughs>
fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันน้ามันโนแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาชูแบงค์พันมาอกด่ามาได้แค่แรงนะคะแต่กูด่ากลับนะอีโด
ความดอกทองตรงนี้ใช่ไหมแม่ เลิศ วู้ชอบดนตรี
อย่านะคะอย่านะคะ
<laughs>
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
เออ วู้ชุดสีชมพูนี่สวย
อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูกอย่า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 
เออยายาว่ะ
อย่านะคะ อย่านะคะอย่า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 
ฮ่าฮ่า
อย่านะคะคุณลูกค้าค่ะอย่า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 นะคะอย่านะคะอย่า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 นะคะคุณลูกค้าค่ะ แม่งโคตรเก่งเลยชอบตัวเองชิบหาย
เออจริงหนูก็ชอบแม่ค่ะ I love โลดอ่ะโอ้ MV ดีมาก MV ดูอินเตอร์ production ดูแบบยิ่งใหญ่ ภาพสวย ฉากสวย ชอบแบบ เกินกว่าที่แบบ เกินกว่าคิดว่าจะได้ดูอะไรแบบนี้ คือมันเป็นที่เลิศมากอะ ดีจัง ชอบแล้วเพลงคือติดหู อย่านะคะอย่านะคะเออ ชอบ ติดหูแล้วคือเพลงนี้คือยังไงก็ต้องเปิดปีใหม่แน่นอน แล้วก็ยาวไปถึงสงกรานต์ยาวไปถึงปีใหม่อีกปีอีกปีอีกปีต่อไปเรื่อยๆ ชอบ แล้วคุณผู้ชมล่ะชอบไหมชอบฉากไหนซีนไหนคอมเมนต์กันมานะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะก็ไป react กัน joy ๆเนาะในเพลงของอย่านะคะอย่านะคะของคุณแม่นะคะ นะคะไงเดี๋ยวครั้งหน้าจะมา react เพลงอะไรกันอีกนะคะ รอติดตามกันนะคะ request กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดนะ และใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ